สวัสดีครับ ว่างๆนะฮะช่วงโควิดก็ นั่งทำงานอยู่ที่บ้านก็เลย มีคลิปหนึ่งคลิปนะฮะวันนี้ก็ จริงๆพอดีมีกระเพาะปลาที่ได้ซื้อเข้ามานะครับ สองชิ้นนะครับแต่ว่า มันอาจจะยังเป็นชิ้นที่ไม่ได้แพงก็เลย วันนี้กะจะมาให้เพื่อนๆได้ดูนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย ที่ผมซื้อมาเนี่ย ที่บอกว่าไม่แพงแล้วก็มีชิ้นหนึ่งที่มีราคาครับแต่ว่ารูปทรงจะคล้ายๆกันนะฮะ เผื่อว่ามีเพื่อนๆพี่ๆท่านไหน ที่อาจจะมีกระเพาะปลาที่บ้านนะครับในช่วงโควิดแบบนี้ก็ถ้าอยากจะ เอาเงินมาหมุนเวียนหรือว่าเอามาใช้ก่อนนะครับ ก็ถือว่า ยังพอที่จะช่วยได้นะครับเพราะบางชิ้นก็อาจจะมีราคาสูงอยู่เหมือนกันนะครับ จริงๆวันนี้เดี๋ยวจะมีมา2ชิ้นให้เปรียบเทียบดูนะครับ ชิ้นหนึ่งเนี่ยเป็นโง่โต้นะฮะอีกชิ้นหนึ่งเป็นป่าเมียนนะฮะเป็น บางท่านเรียกอังโกย นะครับก็ผมจะเปรียบเทียบให้ดูว่าจริงๆแล้ว2ชิ้นเนี่ยมีความต่างกันยังไงนะครับแล้วก็ราคา ที่ผมรับซื้อเองเนี่ยมีความต่างกัน ยังไงนะครับแล้วก็จุดที่จะดูนะครับเพื่อเป็นความรู้ให้กับ เพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับว่า แบบนี้มีราคาประมาณนี้แบบนี้มีราคาประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมให้ดูตัว โง่โต้ก่อนนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยโง่โต้มันมีทั้งแบบแผ่นแล้วก็แบบที่สมัยก่อนเนี่ยก็ปั้นเป็นไม้ปิงปองนะครับ ก็ ตัวนี้จะเป็นโง่โต้นะครับ สังเกตดูว่าจะมีหนวดนะแต่จริงๆไม่ใช่หนวดแท้นะครับ เป็นหนวดที่เลาะจากด้านข้างลงมานะครับแล้วก็ทำเป็นหนวดนะครับแต่เป็นจากเนื้อกระเพาะปลานี่แหละฮะแต่ว่า ถ้าสังเกตดูเนี่ยมันจะโดนเลาะมานะครับแล้วก็มาทำเป็นหนวดเนาะเพื่อที่จะสร้างเลียนแบบกระเพาะปลาที่มีราคาสูงนะครับพวกกิมจีเนาะ ตัวนี้ก็นานแล้วนะครับหลาย 40-50 ปีแล้วนะครับ ก็เนื้อค่อนข้างสวยนะครับอันนี้เรียกโง่โต้นะจริงๆโง่โต้แบบแผ่นผมก็มีนะครับแต่ว่า วันนี้เอาโง่โต้ที่เป็นแบบไม้ปิงปองลองมาให้ชมก่อนนะครับ ก็จริงๆแบบนี้ราคายังไม่สูงนะครับต่อกิโลก็ยังเป็นหลักหมื่นอยู่ นะครับหมื่นต้นๆนะครับหมื่นถึง 20,000 ขึ้นอยู่กับน้ำหนัก นะครับอันนี้โง่โต้นะ แต่ทีนี้พอดีมันมีตัวที่คล้ายๆกันแล้วก็เนื้อคล้ายกันนะฮะถ้าดูผิวเผินถ้า ท่านไหนที่ไม่ได้เล่นกระเพาะปลาจริงๆก็จะอาจจะสับสนนะฮะว่าจริงๆแล้วทำไมมันมีความคล้ายกันอยู่นะครับ นี่คล้ายๆกันนะครับดูไม่ต่างกันนะ นี่ นะครับสีก็คล้ายกันนะฮะ ตัวนี้จริงๆไม่ใช่โง่โต้นะครับ คือถ้าดูจริงๆเนี่ยดูขอบข้างผมจะให้ดูนะ มันจะมีเส้นนะครับ มีเส้นทั้งสองฝั่งเนี่ยถ้าเกิดส่องเนี่ยจะเห็นชัดนะ สังเกตดูตรงนี้มีเส้นนะ ตรงนี้มีเส้นนะครับ อันนี้เป็นปลาเมียนนะฮะผมเรียกอังโกยนะบางคนก็เรียก ปลาเมียนพม่าอะไรเงี้ยฮะแต่นี่ผมเรียกอังโกยนะครับ จริงๆแบบเนี้ย กับแบบเนี้ย ราคาต่างกันหลายเท่าเลยนะครับ ราคาต่างกันหลายเท่าเลย นะครับถ้าเป็นโง่โต้แบบนี้ นะครับกิโลนึงก็ไม่น่าจะเกิน 20,000 นะครับหรือหมื่นกว่าบาทนะครับถ้าเกิดน้ำหนักน้อยก็อาจจะถูกหน่อย นะครับแบบนี้ผมรับซื้อนะครับถ้าเป็นโง่โต้ทั้งแบบ ที่เป็นไม้ปิงปองนะครับ แล้วก็ไม่ใช่ไม้ปิงปองผมก็รับเหมือนกันเนาะที่เป็นแบบแผ่นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆเกิดมีจริงๆแล้วเนี่ยลองดูนะฮะ ถ้าไม่มีเส้น นะครับถ้าไม่มีเส้น นะครับและเนื้อประมาณนี้ อาจจะไม่ใช่ตัวที่แพงนะครับ อาจจะไม่ใช่ตัวที่แพงแต่ยังไงก็ลองส่งมาดูก่อน นะครับแบบนี้เรื่องหัวโต้ผมซื้ออยู่ประมาณกิโลละหมื่นกว่าบาทนะครับ 20,000 อยู่ประมาณนั้นนะฮะ ขึ้นอยู่ตามน้ำหนักนะครับถ้าเกิดตัวใหญ่หน่อยก็อาจจะเบียดราคาได้นิดนึงนะครับแต่ถ้าตัวไม่ใหญ่เนี่ยราคายังไม่แพงนะฮะโงโต้นะครับ ส่วนแบบนี้ เนื้อคล้ายกันนะครับดูผิวเผินนะจะไม่รู้นะถ้าคนที่ไม่เล่นกระเพาะปลาจริงๆนะครับ อันเนี้ยอังโกยนะ แบบนี้ผมรับซื้ออย่างต่ำๆกิโลละ 50,000 นะ ถึง 80,000 นะครับ ใครเป็นแบบนี้นะครับ ส่งมาขายผมได้ดูข้างหลังนะครับดูข้างหลังเดี๋ยวผมให้ดูข้างหลัง คู่กัน นะ ทรงหัวเฮงไม่เหมือนกันนะครับตัวนี้จะดูสวยกว่าแต่ตัวนี้ก็ยังไม่ได้แพง นะครับตัวนี้ก็ยังไม่ได้แพงตัวนี้เรียกอังโกยนะ ครับใครมีแบบนี้ส่งมาขายผมได้นะครับกิโลละ 50,000 ถึง 80,000 ตัวใหญ่ๆ นะครับราคาก็จะต่อกิโลก็จะสูงขึ้น นะครับ ก็วันนี้จริงๆตั้งใจที่จะว่างๆนะครับ ช่วงโควิดนะฮะก็เลยอยากทำคลิปสักหนึ่งคลิปนะครับพอดีมันมีกระเพาะปลาที่คล้ายๆกันพอดีเข้ามานะครับก็เลยอยากที่จะมาเปรียบเทียบให้ดูนะครับระหว่างโงโต้นะตัวนี้นะครับโงโต้นะ กับตัวนี้อังโกยนะครับ ราคาต่างกันหลายเท่าเลยนะครับต่างกันประมาณ 3-4 เท่าเลย นะครับแบบนี้กิโลละไม่เกิน 20,000 นะครับนะ แบบนี้ ผมสู้ราคาได้ถึงประมาณกิโลละ 80,000 นะครับ 50,000 ถึง 80,000 ผมซื้อได้นะต้องดูความสวย แล้วก็ดูน้ำหนัก นะครับเพื่อนๆท่านไหนนะครับมีแบบนี้ นะครับส่งมาลองประเมินราคากับผมดูก่อนได้ นะครับเดี๋ยวผมจะมีตัว ลิงก์นะครับทิ้งไว้นะครับด้านล่าง YouTube เนาะ นะครับก็ลองกดเข้าไปดูแล้วก็ถ้าเกิดมีกระเพาะปลาแบบนี้คล้ายๆแบบนี้ลองส่งมาประเมินราคาก่อนได้นะครับ อาจจะไม่ได้ซื้อขายก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวลองให้ผมดูก่อนแล้วผมประเมินราคาให้นะครับ ถ้าเกิดพอใจก็อาจจะได้ซื้อขายกันนะครับ ก็จริงๆวันนี้ก็มีคลิปสั้นๆแค่ประมาณนี้นะฮะ ก็ ชอบใจหรือว่าถูกใจนะครับผมวานช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับก็เดี๋ยวถ้าเกิดมี กระเพาะปลาใหม่ๆเข้ามาแล้วก็ ดูว่าชิ้นไหนน่าสนใจนะครับเดี๋ยวผมจะ มาทำคลิปนะฮะเพื่อที่จะอัปโหลดแล้วก็ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับก็วันนี้ก็จริงๆเป็นคลิปสั้นๆนิดๆหน่อยๆนะครับประมาณไม่เกิน10นาทีนะครับมีแบบนี้ส่งมาขายผมได้นะครับกิโลละ 50,000 ถึง 80,000 นะครับ ก็ ขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามชมนะฮะ ก็จริงๆก็ฝากไว้แค่ประมาณนี้เท่านั้นเองครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ